ทอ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 ธัมโมสังโฆมาครั้งแรกก็โดนรับน้องซะแล้ว จะฮือกันจิ้มน้ำเปล่ากันนี่เธอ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 น้ำเปล่าก็คือน้ำเปล่ากะมันก็จืดกระจางแจ้แลกกันนะ แล้วจะฮือกันจิ้มอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นดูกันเองครับจะอีมันจะไหวก็ครับนี่กำลังจะโดนปนจุเนี่ยก้า ใครเหนื่อยแต่แต่เนอะไหนลองบอกมาแล้วครับพี่นันล่ะจะฮือผมจิ้มน้ำเปล่าแต่กา เธอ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 ปวดหัวและปวดงีบแต้ๆเลยพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นเนอะใช่แล้วข้าจะให้เจ้าหานี่ชิมน้ำเปล่าจริงๆ เจ้าฟังไม่ผิดหรอก <laughs> ถูกต้องแล้วนี่เป็นบทเรียนแรกที่เจ้าจะต้องฝึกฝนเรียนรู้ <laughs> ที่จะเป็นนักชิมเครื่องดื่มให้จงได้ <laughs> มาเรียนกับข้าไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวัง <laughs> รับรอง confirm ได้ <laughs> บทเรียนที่หนึ่งชิมเครื่องดื่มพื้นฐานที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ นั่นก็คือน้ำเปล่าๆนี่เอง <laughs> โอ้ ใครเหนื่อยแล้วนะยีเนี่ย น้ำเปล่าเป็นเครื่องดื่มพื้นฐาน basic ของเครื่องดื่มต่างๆบนโลกนี้ น้ำเป็นสารประกอบอนินทรีย์ที่โปร่งใส ไม่มีรสไม่มีกลิ่นและเกือบจะไม่มีสี และแบบนี้จึงคือจิ้มทำไม จิ้มเนี่ยอย่างถ้าจะบรรลุเล่าสาวเฮ้ยแบบนี้เธอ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 หานี่จะคงสงสัยสิว่าถ้าแบบนี้จะให้ชิมทำไม โอ้ครับ แต่ว่านะน้ำเปล่าแต่ละยี่ห้อที่เจ้าเห็นตรงนี้ มีความลับซ่อนอยู่มากมายกว่าที่เจ้าคิด โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละยี่ห้อที่มีมากมายเต็มไปหมด ข้าจะยกตัวอย่างน้ำเปล่าที่ขายในท้องตลาดมาให้เจ้าชิม สักห้ายี่ห้ออย่างที่เจ้าเห็นตรงนี้ ให้เจ้าชิมเป็น guideline ในการเรียนรู้ฝึกฝนครั้งนี้ครับ เอาละต่อไปเป็นหัวข้อสำคัญ คือการชิมเครื่องดื่มตามหลักการการเป็นนักชิมเครื่องดื่มของสำนักชิมยัง ตามหลักการของสำนักชิมยังมีดังนี้หนึ่งรูปรูปลักษณ์อย่างที่เราเห็น สองสีสารกลิ่น อ๋อครับ สี่รสชาติห้าประโยชน์อ๋อครับหกอื่นๆ เช่นลักษณะพิเศษ หรือเรื่องราวแหล่งที่มาของเครื่องดื่มนั้นๆครับผมและเครื่องดื่มแต่ละชนิดควรดื่มคู่กับอาหารหรือขนมอะไรถึงจะเข้ากันได้ดีทำให้การดื่มกินเพิ่มอรรถรสความอร่อยได้โอ้มากกว่าการดื่มแบบเปล่าๆทำให้เสียรสชาติและความไม่เข้ากันระหว่างเครื่องดื่มกับอาหารและขนม จนทำให้ไม่มีความสุขและเลิกดื่มเครื่องดื่มชนิดนั้นไปเลยตอนนี้ข้าจะสอนเจ้าในบทเรียนต่อๆไปครับ แค่ให้เจ้าจำว่าหลักการชิมเครื่องดื่มมีอะไรบ้าง แต่ขั้นพื้นฐานให้เจ้าเรียนรู้ฝึกฝนครับครับก็จะมีรูป สี กลิ่น รสชาติ ประโยชน์ เอามาเริ่มกันได้เลย ได้ครับพี่นาหลอดรับทราบ Sir yes sir.
แต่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 ใครปวดงีบแต่แต่จะฮื้อกันจิ้มน้ำเปล่าอิโลโหรสชาติมันจะเป็นยังไงรสชาติมันก็จางแจ๊ะและนั่นก็พ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นว่าก็ว่ามันก็ น้ำเปล่ามันก็คือน้ำเปล่ามันก็ครับมันก็รสชาติมันก็รสชาติน้ำเปล่าก็รสชาติจะฮื้อรสชาติอย่างใดล่ะครับโอ้ปีหนานี่ฮะคือไข่เนยได้น่ะแม่ก็พ่อแม่พี่น้องที่อีมันจะไหวก็ฮะมาฝึกวิชาก็เปิดเนี่ยเจาะโละมาก็จะฮื้อกับจิ้มน้ำเปล่าโล แต่แต่แต่มันมีตีไหนวะเนาะรสชาติน้ำเปล่าก็คือน้ำเปล่ากะอืม น้ำเปล่านะน้ำเปล่าน้ำเปล่ารสชาติก็คืออย่างนั้นนะครับอืมใครอยากเห็นการเดินทางของผมก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับผมในช่องนี้เลยเนอะเออเธอเธอเธอ อืมถ้าจะมาลูกละเสาอย่างนี้นี่ถ้าจะมาลูกแล้ว